เราเข้าสู่ช่วง Research Highlight กันนะครับหุ้นแรกเราไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ ดูเหมือนว่ากำไรดีกว่าที่เราคิดไว้นะครับ ในช่วงไตรมาสสองและยังดีต่อด้วยนะครับ ในเชิงลึกเอ่อมีประเด็นตรงไหน support บ้างเราคุยกันกับพี่ก้อยครับ สวัสดีครับพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวพี่อัปเดตในเชิงของตัว
ครับ
Earning Quarter สอง ก่อนนะคะ สำหรับภาพ Quarter สอง
ครับผม
เนี่ยพี่มองดีขึ้นนะ ถ้าเทียบกับตัวเลขที่เคยประเมินก่อนหน้า เดิมทีเนี่ยพี่มองว่าน่าจะ flat year on year ละ เพราะว่า base ของปีที่แล้วเนี่ยเขาได้ pent up demand จากลูกค้าต่างชาติค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็
ครับ
ฐานมันก็จะสูงขึ้นละ ปี คิว สอง ปีนี้ก็ตัวเลขที่มีการอัปเดตกับทางโรงพยาบาลเท่าที่อัปเดตได้นะ พี่มองเป็นโทน slightly positive ต่อ earning ใน quarter สอง ตัวเลขกำไรเนี่ยคาดไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านนะ ก็ยังคงเป็นการเติบโตประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year Q on Q เนี่ยจะเห็นตัวเลขที่ drop ลงประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งโดยปกติเนี่ย seasonal ของโรงพยาบาลเองเนี่ยก็จะต่ำกว่าถ้าเทียบกับ quarter หนึ่งนะคะ เนื่องจากว่า quarter สอง เองเนี่ยมันจะมีเทศกาลวันหยุดยาวของคนไทยในเดือนเมษา แล้วก็รอมฎอนของตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยรอมฎอนมันจะเหลื่อมประมาณสักปลายเดือนมีนาต่อเนื่องถึงเมษานะคะ เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นของรอมฎอนเองเนี่ยก็จะทำให้จำนวนผู้ใช้บริการของลูกค้าตะวันออกกลางเนี่ยลดลงในช่วงเดือนเมษา
ครับ
แล้วก็หลังจากสิ้นสุดเทศกาลนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาในช่วงประมาณสักกลางเดือนพฤษภาต่อเนื่องถึงมิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นโดยทิศทางพี่มอง year on year ที่เติบโตได้ในอัตราที่ดีกว่าตัวเลขที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้าจากทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะ โดยเฉพาะต่างชาติเองต้องบอกว่าโมเมนตัมการใช้บริการเองเนี่ยยังคงเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดี แล้วก็บวกกับเรื่องของการรักษาโรค ซึ่ง BH เองเนี่ยเขาเด่นในเรื่องของการรักษาโรคยากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลในเชิงบวกของ
ครับผม
intensity จากการรักษาโรคของผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในขาของตัวรายได้แล้วก็ตัว margin ด้วยนะคะ
ครับ
สิ่งที่พี่มองต่อใน quarter สามก็คือเรื่องของทิศทางรายได้แล้วก็ตัวกำไรนะซึ่งให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นการเติบโตได้ต่อเนื่องทั้ง year on year แล้วก็กลับมาเติบโตได้จาก quarter สองนะคะหลักๆก็จะมาจากเรื่องของตัว seasonal ในเชิงของการใช้บริการที่เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วง quarter สามเนี่ยจะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของตะวันออกกลางที่กลับเข้ามาหลังจากที่รอมฎอนสิ้นสุดไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นขาในเชิงของตัวรายได้แล้วก็ intensity เนี่ยก็จะดีขึ้นต่อเนื่องเมื่อเทียบกับ quarter สองแน่นอนนะคะ
ครับ
ทั้งปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยที่คาดว่าในเชิงของโมเมนตัมกำไรในช่วง second half ที่ยังคงดีต่อเนื่องโดยเฉพาะ quarter สามเนี่ยก็จะทำให้เห็น upside ต่อ กำไรในปีนี้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็คือมอง upside ไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรในปีนี้ที่ที่ประเมินไว้ที่ประมาณสัก ห้าพันสองร้อยหกสิบ ล้านนะคะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของตัวประมาณการของ BH เองเนี่ยพี่ยังไม่รวมการลงทุนของโรงพยาบาลใหม่ในภูเก็ตนะคะ ซึ่งทางผู้บริหารเขามีการให้ข้อมูลเบื้องต้นไว้ว่าการขยายสาขา
ครับ
ของ BH เองเนี่ยจะเห็นการเริ่มขยับออกจากกรุงเทพเนี่ยไปที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในเรื่องของการยื่นขอ อี ไอ เอ อยู่คาดว่าน่าจะเริ่มก่อสร้างได้อย่างเร็วก็คือปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้านะคะ กำหนดเบื้องต้นเนี่ยจะเปิดประมาณสักกลางปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า นะคะ ขนาดของที่ภูเก็ตเนี่ยประมาณสัก
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงนะคะ ซึ่งเฟสแรกก็อาจจะเปิดสักครึ่งหนึ่งของจำนวนเตียงจดทะเบียนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเตียงนะ
ครับ
อันนี้เขา aim ว่าจะ ขยายในเชิงของ medical tourism แล้วก็ลูกค้าต่างชาตินะ พวกโรคยากๆเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ครบที่ภูเก็ต ก็จะเน้นลักษณะของการ refer มาที่นานังเป็นหลัก ก็คือน่าจะเป็น opportunity ในการเติบโตในระยะยาวสำหรับตัว BH แล้วก็ฐานลูกค้าต่างชาติที่อาจจะมีการขยายเพิ่มเติมในระยะยาวเช่นเดียวกันนะคะ จากโทนของ earning ที่มองดีขึ้นนะคะ แล้วก็ outlook ที่ดีต่อในช่วงครึ่งหลัง บวกกับ upside ที่น่าจะมีต่อกำไรในปีนี้ปีหน้าเนี่ยทำให้พี่มีการปรับในเชิงของคำแนะนำของบำรุงราษฎร์เนี่ยขึ้นเป็น trading buy นะคะ จากเดิมที่แนะนำ neutral นะคะ โดยตัวตัวประมาณการปัจจุบันเนี้ยประเมินราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาทนะคะ อันนี้ใช้วิธี ดี ซี เอฟ นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู เอ ซี ซี ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเชิงของตัว กำไรเองที่มี upside เนี่ยก็จะทำให้ตัวราคาเป้าหมายเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นจาก สองร้อยสามสิบ บาทด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูในเชิง valuation เองเนี่ยราคาหุ้นบำรุงราษฎร์เองเนี่ยปรับลงมาหลังจากที่มีการประกาศงบ quarter หนึ่งออกไปนะคะ ราคาปัจจุบันก็ถือว่าเริ่มมี upside ละจาก target price โดยอิงประมาณการปัจจุบัน แล้วก็ในเชิงของตัว พี อี นะคะ forward พี อี ของปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าเทรดอยู่ในโซนที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับช่วง pre covid นะคะ ก็เลยมีการปรับคำแนะนำขึ้นเป็น
ครับ
trading buy สำหรับตัวบำรุงราษฎร์
ก็โดยรวมก็ถือว่าหุ้นเนี่ยถูก tone down ความคาดหวังลงมาแล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงจุดที่ออกมาก็คือ
อืม
earning ยังมีโมเมนตัมที่ดีนะครับ แล้วดีกว่าที่พี่ก้อยมองไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีการปรับเพิ่มกำไรขึ้นมา ประมาณการของบำรุงราษฎร์ตาม เรื่องของ ตลาดที่จะปรับเพิ่มต่อเนื่องตามมาเนี่ยเป็นไปได้นะครับ ก็ลองให้มองหาเป็นจังหวะของการลงทุนนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากครับ
สวัสดีค่ะ